สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดารานักร้องชื่อดังในอดีตสำหรับพ่อชายเมืองสิงห์ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าพ่อชายเป็นดาราได้อย่างไรในเมื่อเป็นนักร้องกันเห็นเห็นอยู่ ลองไปตามฟังกันดูนะครับพ่อชายเมืองสิงห์ได้รับฉายาว่าอาแลงเดอลองแห่งเมืองไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันพ่อชายเมืองสิงห์ถือได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากที่สุดคนหนึ่งของวงการซึ่งพ่อชายเมืองสิงห์นอกจากจะร้องเพลงเก่งแล้วก็ยังแต่งเพลงเก่งอีกต่างหากนอกจากนี้ก็ยังเป็นนักแสดงที่มีผลงานทั้งภาพยนตร์และละครมากมายสำหรับประวัติของพ่อชายเมืองสิงห์มีชื่อจริงว่าสมเสียรพานทองเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ปัจจุบันอายุได้ แปดสิบห้า ปี เกิดที่ตำบลบางมันอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี เป็นลูกชายของคุณพ่อศรีกับคุณแม่ป่วนพานทอง เรียนจบม.ปลายในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จากโรงเรียนสิงหวัฒนพาหะซึ่งปัจจุบันก็คือโรงเรียนสิงห์บุรีจากนั้นก็ได้มาเรียนต่อที่โรงเรียนเพาะช่างที่กรุงเทพแต่ก็เรียนไม่จบเพราะว่าไม่มีเงินเรียนต่อทั้งที่เหลือเพียงปีเดียวเท่านั้นเอง พอไม่ได้เรียนต่อพ่อชายในวัยหนุ่มก็ต้องหางานทำที่กรุงเทพงานอะไรก็ได้ขอให้ได้เงินมาเลี้ยงตัวเองก็พอในตอนนั้นพ่อชายเมืองสิงห์ทำงานสารพัดเช่นรับจ้างตากผักเพื่อนำมาทำเป็นผักกาดกระป๋องเป็นกรรมกรตอกเสาเข็มรับจ้างเขียนป้ายและวาดรูปเนื่องจากว่านายสมเสียรเป็นคนที่ชื่นชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจพอมีเวลาว่างก็จะร้องเพลงให้พ่อค้าแม่ค้าแถวตลาดพลูฟังเป็นประจำคนแถวนั้นต่างก็บอกว่าเสียงดีต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่ นายสมเสียรมาสมัครเป็นนักร้องกับวงจุฬารัตน์แต่ครูมงคลอมตยกุลก็ได้ยื่นเงื่อนไขว่าจะรับนายสมเสียรเข้าร่วมวงด้วยแต่นายสมเสียรจะต้องไปแหล่สดๆแข่งกับครูพรพิรมซึ่งเป็นนักร้องดังในยุคสมัยก่อนที่จะไปบวชผลของการแหล่สดๆในวันนั้นก็ผ่านฉลุยจนครูมงคลต้องยอมรับนายสมเสียรเข้ามาร่วมวงตามที่ประกาศเอาไว้แล้วก็ยังตั้งชื่อให้ใหม่ว่าชายเมืองสิงห์หลังจากนั้นพ่อชายเมืองสิงห์ก็มีโอกาสบันทึกเสียงผลงานเพลงของตัวเองออกมาอย่างเช่นเพลงทำบุญร่วมชาติมาลัยน้ำใจมาลัยลอยวนพ่อลูกอ่อนรักหน่อยน้องติ๋มลูกสาวใครหนอมาลัยดอกรักเป็นต้นซึ่งก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับพ่อชายเมืองสิงห์เป็นอย่างมากพ่อชายเมืองสิงห์อยู่ที่วงจุฬารัตน์หกปีในช่วงนี้นอกจากจะร้องเพลงแล้วพ่อชายเมืองสิงห์ก็ยังได้ก้าวเข้าสู่วงการการแสดงภาพยนตร์อีกด้วยในปี สองพันห้าร้อยแปด กับภาพยนตร์เรื่องศึกเสือไทยปี สองพั พันห้าร้อยสิบสอง ละครเรื่องจำปาสีต้น ภาพยนตร์เรื่องวิมานสีทอง กุหลาบไฟ ไอ้ฟ้าผ่าเป็นต้น พ่อชายเมืองสิงห์มีผลงานทั้งละครและภาพยนตร์ประมาณ ยี่สิบ กว่าเรื่อง ในปี สองพันห้าร้อยสิบ พ่อชายเมืองสิงห์ก็ได้ลาออกจากวงดนตรีจุฬารัตน์แล้วก็มาตั้งวงดนตรีเล็กๆ ชื่อวงหลังเขาประยุกต์ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นจุฑาทิพย์เพื่อลำลึกถึงวงที่ทำให้พ่อชายนั้นโด่งดัง ซึ่งในตอนนั้นในวงของพ่อชายก็จะมีสมาชิกอยู่หลายคน ที่ต่อมาก็มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก อย่างเช่น โชคดีพักผู้ เพชรโพทอง รพินภูไทย ดีดอกมะดัน ดูดอกกระโดน สีหนุ่มเชิญยิ้ม หนุ่มเมืองไพรเป็นต้น พ่อชายเมืองสิงห์นอกจากจะร้องเพลงเก่งแล้วก็ยังเป็นนักแต่งเพลงให้คนอื่นร้องจนมีชื่อเสียงโด่งดังมาแล้วหลายต่อหลายคน พ่อชายเมืองสิงห์ทำวงอยู่ประมาณ สิบ ปี แล้วก็เลิกทำวงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพราะว่าในตอนนั้นพ่อชายเมืองสิงห์เจอมรสุมชีวิตมากมาย ที่ประดังประเดเข้ามา จึงทำให้พ่อชายเมืองสิงห์ได้ห่างหายไปจากวงการเพลงนาน แล้วก็ผันตัวเองไปเป็นเกษตรกร ทำไร่ทำนาสวนผสมที่บ้านเกิดนานถึง สิบ ปี จนได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นของจังหวัด ต่อมาเมื่อมีการจัดงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พ่อชายเมืองสิงห์ก็ได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระคณิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีถึง สี่ รางวัลด้วยกัน จึงทำให้พ่อชายเมืองสิงห์หวนกลับคืนสู่วงการเพลงลูกทุ่งอีกครั้ง ต่อจากนั้นก็ได้ผลิตผลงานเพลงดังๆออกมาอย่างมากมาย เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พ่อชายเมืองสิงห์ก็ได้สร้างความฮือฮา เมื่อได้มีการนำเอาเพลงเมียพี่มีชู้มาเรียบเรียงและขับร้องใหม่ เป็นดนตรีลูกทุ่งร่วมสมัยมากขึ้น ในสังกัดอาสยาม ในเครือของ อาร์ เอส โดยมีนักร้องลูกทุ่งร่วมสมัยมาร้องด้วย ก็คือจ๊ะอาสยามและใบเตยอาสยาม ปัจจุบันพ่อชายเมืองสิงห์ก็มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายดี ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทอง แต่ปัญหาหลักๆของพ่อชายก็คือปัญหาของสุขภาพ เนื่องจากว่าพ่อชายเมืองสิงห์ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ร่างกายซีกซ้ายมีปัญหา ทุกวันนี้พ่อชายต้องอยู่บนรถเข็นเสียเป็นส่วนใหญ่ เวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องนั่งรถเข็นตลอด งานร้องเพลง งานต่างๆก็ไม่ได้รับแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวโดยย่อของพ่อชายเมืองสิงห์ ถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ